หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย New Suzuki Swift จี แอล Plus เท่แบบ Unlimited ด้วยชุดแต่งรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ แฟนผีห้ามพลาดผ้าพันคอที่ระลึกสุดพิเศษเกมประวัติศาสตร์ แมนยูปะทะลิเวอร์พูลที่ประเทศไทย สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at small that matters หรือ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับลุ้นรางวัลเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง วันพุธกลางสัปดาห์หลายๆท่านอาจจะเหนื่อยจากการทำงานก็ขอให้สู้เต็มที่และผ่านไปได้ครับ แมนยูสู้ตายเป็นกำลังใจให้ ข่าวแมนยูเต็ดมีอัปเดตให้ทราบเหมือนเดิม บางประเด็นอาจจะวนๆบ้าง ต้องขออภัยด้วย เพราะข่าวมาแบบนั้น แต่ประเด็นใหม่ก็มีคืบหน้าบางส่วน เริ่มที่ริชาร์โน ซี อี โอ ปีศาจแดงถูกถ่ายภาพขณะนัดพบกับเดวิดกิล อดีต ซี อี โอ ของสโมสร สื่อคาดว่าจะเป็นการพูดคุยเพื่อปรึกษาแนวทางการทำงานทั้งการเสริมทัพ และการปล่อยนักเตะที่ไม่ใช้งานออกไป กิลถือเป็น ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งในอดีต สมัยยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และการทำงานของเขามักจะรวดเร็ว และถูกใจแฟนบอลเป็นส่วนใหญ่ ในมุมความหวังของแฟนๆนั้นกิลน่าจะให้คำแนะนำดีๆหลายอย่างกับอาโน ซึ่งเขาเปิดใจอยู่แล้วที่อยากทำงานให้ดีขึ้น เพื่อเปลี่ยนภาพที่เคยเห็นในยุคเอ็ดเวิร์ด เวิร์ด แต่ต้องไม่ลืมว่าอาโนไม่ได้เป็นคนเดินเรื่องซื้อขายโดยตรง เป็นหน้าที่ของจอห์นเมอร์เทอร์ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนั้น และทำให้สำเร็จ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรวัดที่ช่วงท้ายตลาด หรือบางท่านก็อยากได้ดีลแรก เพื่อแฟนๆอุ่นใจก่อนออกทัวร์ปรีซีซั่น โดยเหตุการณ์ปัจจุบันที่ทีมยังปิดดีลนักเตะไม่ได้ มีกระแสออกมาจากทวิตเตอร์หนึ่งจากฝั่งสเปน ระบุว่าพี่โดเป็นกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การเสริมทัพของคู่แข่ง และการเดินดีลช้าของยูไนเต็ด โรนัลโดมุ่งมั่นกับสัญญาที่เหลืออยู่ แต่การมาของฮาแลนด์และนูเยส เป็นสิ่งที่ทำให้ปีศาจแดงดูห่างไกลจากสองทีมดังมากขึ้น กลับมาดูเรื่องตลาดซื้อขายกันบ้าง อดัมคราฟตันเทียร์สองเดอะแอตเลติกเปิดเผยว่าเหตุผลหนึ่งที่บอร์ดบริหารยูไนเต็ดผ่อนคลายกับการเดินดีลแฟรงกี้เดยองที่อาจจะลากยาวไปอีกเล็กน้อย เพราะตัวนักเตะยังไม่มีกำหนดกลับจากการพักร้อนช่วงวันหยุด จนถึงสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคม ทำให้ยังมีเวลาช่วงเก็บตัวปรีซีซั่นถ้าดีลสำเร็จ นักข่าวดังย้ำเดยองเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม ไซมอนสโตนเทียร์หนึ่ง บี บี ซี เปิดเผยว่าแมนยูเต็ดหวังจะปิดดีลคริสเตียนเอริกเซนก่อนฤดูกาลใหม่เริ่มต้น แม้เมื่อวันก่อนจะมีข่าวว่าตัวนักเตะต้องการกลับมาค้าแข้งที่ลอนดอน แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตกลงกับทีมใดทั้งนั้น ทำให้ยูไนเต็ดยังมีความหวังในดีล ซึ่งขึ้นอยู่กับเอริกเซนจะตัดสินใจเลือกทีมไหน เทนฮากต้องการรู้ความคืบหน้าในดีลสองกองกลางคนสำคัญทั้งเอริกเซนและเดยอง ก่อนนักเตะชุดแรกที่ไม่ติดทีมชาติเข้าแคมป์เก็บตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เหลืออีกประมาณ ห้า วัน ด้านพอลเฮิร์ตเทียนหนึ่งเดอะไทม์ย้ำว่าสโมสรไม่ได้มีความคิดที่จะออกจากดีลเดยองแต่อย่างใด ยูไนเต็ดเชื่อมั่นว่าจะหาข้อตกลงกับบาร์เซโลนาได้ในที่สุด เฮิร์ตยังได้พูดถึงดีลเอริกเซนด้วยว่าตัวนักเตะกำลังพิจารณาข้อเสนอของปีศาจแดง หลังสเปอร์เหมือนจะออกห่างดีลนี้ไปแล้ว เป็นที่เข้าใจดีว่าท็อตแนมไม่ได้เข้ามายุ่งในดีลนี้เลย ตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ยูไนเต็ดหวังว่าความสัมพันธ์ของเทนฮากกับนักเตะจะช่วยเกลี้ยกล่อมให้เอริกเซนย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง เพราะมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กเคยไปเรียกความฟิตกับอาแจ็กก่อนมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ด พอข่าวยูเรนทิมเบอร์ซาไปลิซาโดมาร์ติเนสก็กลับมา พอเฮิร์ตอัปเดตเรื่องนี้ว่าเอริกเทนฮากต้องการเก็บแม็กควายลินเดเลิฟและวารานไว้ แต่กำลังพิจารณาปล่อยบายี่โจนส์และตวนเซเบ้ออกไป โดยมาร์ติเนสเป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึงล่าสุด อาแจ็กพร้อมจะปล่อยนักเตะกับข้อเสนอที่เหมาะสม เพราะเขาเหลือสัญญาอีก สาม ปี กลับมาดูเรื่องแอนโทนีสักเล็กน้อยต่อจากวิดีโอเมื่อวาน เจมส์ซักเกอร์ที่หนึ่งเทเลกราฟเปิดเผยว่าแมนยูเต็ดได้พูดคุยกับอาแจ็กแล้ว ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแอนโทนีปีกตัวเก่งมาร่วมทีม และกำลังรอความคืบหน้าในดีลแฟรงกี้เดยอง ยูไนเต็ดหวังว่าจะปล่อยอองโตนี่แม็กเซลออกจากทีมเพื่อประหยัดค่าเหนื่อยราว สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่เรื่องดังกล่าวก็เป็นอุปสรรคในการย้ายทีม เทนฮากต้องการให้แดนหน้ามีคุณภาพด้วยขุมกำลังทั้งโรนัลโด ซานโช แรดฟอร์ด อีลังกา และแอนโทนี ดักเกอร์ย้ำเหมือนเดิมว่ากุนซือปีศาจแดงต้องการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ ห้า คน ก็คือเดยอง เอริกเซน แอนโทนี รวมถึงเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ส่วนหลายท่านที่สนใจในดิวราฟินยาจากลีดส์นั้น ตอนนี้เหมือนจะเนื้อหอมกว่าแอนโทนีครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยว่าบาร์เซโลนาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว แต่ยังตกลงค่าตัวกับลีดส์ไม่ได้ อาร์เซนอลติดต่อโดยตรงไปที่ลีดส์ ทีมปืนใหญ่สนใจนักเตะตั้งแต่เดือนมีนาคม เชลซีกับท็อตแนมก็ติดต่อไปเช่นกัน โดยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโร สำหรับดิวแฟรงกี้เดยองนักข่าวดังย้ำจุดยืนเดิมของบาร์ซ่าว่าพวกเขาจะไม่ขายเดยอง ในราคาที่ต่ำกว่า แปดสิบหก ล้านยูโรหรือ เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ยูไนเต็ดติดต่อไปโดยตรงอีกครั้งในวันนี้ ทีมเจ้าบุญทุ่มต้องการเงินการันตีเนื่องจากกฎการเงินของลาลิก้า ซึ่งดีลนี้จะแปรผันต่อเนื่องไปที่ดีลแบโดซิลวาที่บาร์ซ่ายังไม่ได้คุยอย่างเป็นทางการกับซิตี้ เพราะขึ้นกับดีลเดยองก่อน ทีมเรือใบสีฟ้าต้องการค่าตัว แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านยูโร แบโดพร้อมย้ายถ้าต้นสังกัดได้ราคาที่โอเค มีการพูดคุยกับลาปอต้าและเมนเดสเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ตามทางข่าวตอนนี้คงยากที่บาร์ซ่าจะยอมลดค่าตัวเดยอง เพราะพวกเขาต้องเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อแบโดอีก และเส้นตายการส่งงบการเงินอยู่ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ บอร์ดยูไนเต็ดคงเห็นท่าทีชัดเจนของคู่ค้าแล้ว อยู่ที่พวกเขาจะลงมือยื่นไปตามนี้เลย เพื่อแฟนๆได้สุขสมหวังหรือไม่ แต่ถ้าลากยาวไปอีกก็ต้องใช้ความอดทนรอกันสักหน่อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ